ยังมาอีกเนาะมีกล่องใหญ่แท้
มื้อนี้ ลูกค้าส่งเครื่อง Kross2มาแซม Kross2จากลูกค้าซื้อเครื่องมือสองมา เอามาให้แซมอยู่นี่แล้วก็จังส่งไปหาลูกค้า
ต้องส่งกลับไปแม่นบ่
ต้องส่งกลับไป อันนี้ ยังไงวะ ตัดบ่นี่ ตัดตัว บ่ตัดเลยวะ
อันนี้ก็คือเครื่องที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าบ่มีแซมก็คือต้องส่งเครื่องมาหา เพื่อที่สิ
หรือมีแล้วก็อยากได้แซมเฮา
แซมเสียง
ก็
อยากได้แซมใหม่
อยากได้แซมใหม่
ก็ต้องส่งเครื่องมาอัปเดต
แซมม่วนๆเสียงดีๆ
เพราะว่านี่ของเพิ่นมีกระเป๋าแล้วเรียบร้อยเนาะ กระเป๋าของคอกเลย
กระเป๋าคอกโดยจากบริษัทโดยตรงตัวนี้
ก็สวยอยู่
สวย
หนาบ่
หนาอยู่
หนาใช้งานบ่
ก็แล้วแต่ผู้มัก
อันนี้มีราคาบ่
บางคนก็มักสั่งตัด
กระเป๋ามีราคาบ่
กระเป๋านี่ใบนี้น่าจะไป 2,000 อันนี้เขาลูก
ประมาณ 2,000
Kross2กระเป๋านะ
โอ้เครื่องสีแดงเลย
นี่อะแดปเตอร์ป่ะเนี่ย
เครื่องสีแดงเป็น
กระเป๋า ไม่นี่ไหม
บ่มีบ่มีหยัง
นี่ไหม
อ๋อ มีอยู่
นี่ไงอันนี้หม้อแปลง เขาบริใส่เพราะเวลาลูกค้าส่งเครื่องมาอยู่นี่จะมีหม้อแปลงใส่ตั้งหากอะแดปเตอร์ใส่ตั้งหาก ในรุ่นนี้อันนี้จะเป็นสี two-tone
ทูโทน
สีแดง
Red Project
แดงขาว ถ้าเป็นมือแรกตอนนี้บ่มีขายมาประมาณปีกว่าแล้วเพราะว่า บ่ได้บริษัทบ่ได้นำเข้าคือแต่ก่อน จะเป็นสี original สีกลม กลมเทา อันนี้เป็นเครื่องมือสอง โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกัน อันนี้ เปลี่ยนโม่ไปจะซ่อมตัวล่างนี้เป็น Motif XS8 ครับ ไปจะซ่อมมือ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือสอง จากลูกค้าที่ซื้อมาแล้วก็ต้องการเสียงแซม ของ อาจารย์ตาเนาะค่ะ เปิดเครื่องหลังจากที่ใส่
เปิดเมื่อกี้เลยอ๋อ
ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟเลยวะ
เปิดละ ปลั๊กบ่เสียบ
<laughs> บ่เสียบปลั๊กเด้อค่ะ แต่ว่าสิลองเครื่อง
เร็วๆนี่จะมีเครื่อง ตัวใหม่กับบ่ว่าใหม่ดอกก็ออกมาประมาณปีนึงแล้วแต่ว่า ในไทยเพิ่งใส่กันทั่วโลกนี่กำลังนิยมใส่ ของที่บอทน่าจะมาถึงมื้ออื่นนี่ เป็นชื่อรุ่น
เครื่องแรกในไทยหรือเปล่า
ก็บ่แม่นว่าเครื่องแรกก็เขาขาย มาระยะปีหนึ่งแล้ว ก็ บริษัทขายเราก็ ทั่วโลกนี่นิยมในรุ่นนี้ราคาหมื่นต้นๆหมื่นกว่าๆน่าใช้ เดี๋ยวรอเบิ่งเดี๋ยวให้เครื่องมาฮอดก่อนเดี๋ยว จะมารีวิวให้ฟัง ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ บริษัทกำลังส่งมาให้ครับ
อันนี้ก็คือเช็คเครื่องก่อนแม่นบ่ที่ลูกค้าส่งมา
แม่น อันนี้จะมีแซมเดิมอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะลงแซมเราจะลบออกแล้วก็ลงใหม่ครับ แซมเดิมคือบ่ได้ใช้ครับ
เครื่องก็ปกติสภาพก็สวยงามอยู่เนาะที่เพิ่นได้มา
โอเคอยู่ มีรอย อันนี้คือ test แซมครับ test เสียงแซม ก่อนจะส่งเครื่องให้ลูกค้า อันนี้ ลูกค้าซื้อมือสอง ซื้อมือสองแล้วจะให้นำส่งครับผม เอามาแซมเรียบร้อยแล้วก็จะพร้อมที่จะส่ง แล้วก็ลงเอฟเฟกต์ให้เรียบร้อยครับผม เอฟเฟกต์ก็มีทั้งหมด หลายชุดครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้เพิ่มอีกอยู่ แล้วมีเวลาอีกสักพักหนึ่งตอนนี้
Put your hands up in the air.
อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ถ้าเป็นลูกค้าที่ ทำแซมอยู่ที่นี่ก็ลงให้เลย ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่เอานำเครื่องมาแซมครับผม หรือลูกค้าซื้อเครื่องที่นี่แล้วนำการ์ดมาเอง จะลงให้พิเศษเลย ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็จะมีบางคนที่เอาของเราไปทำไว้ไปขายต่อก็มีก็ระวังด้วยครับ เสียงก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เดี๋ยวให้มาลองฟังเสียงแซมให้ดูครับ แซมที่ดูง่ายๆก็คือทำไมของเรามันจะต่างจากของคนอื่นเนี่ย จะดูง่ายๆเวลาถ้าเป็นของคนอื่น กดลงทิ้งไว้นาน แล้วมันจะตัดของเราเนี่ยครับ เนี่ยทำไว้อยู่แบบนี้ก็คืออยู่แบบนี้เลยครับไม่ตัดยาวก็คือยาวครับ แล้วก็พวกแคนพวกอะไรพวกนี้ก็คือเน้นสมจริง ซึ่งวิธีการทำของเรามันจะไม่เหมือนของท่านอื่น เพราะว่าของเรา ทำ อันนี้ทำโดยตรงคือ ผมปกติผมดีลงานกับบริษัท แล้วก็วิธีการทำ ต่างๆ ได้เรียนรู้มาจากบริษัทเขาแนะนำมาครับผมอันนี้มันก็จะไม่เหมือนเจ้าอื่น ถ้าบางคนก็อาจจะก๊อปจากเสียงที่เราแซมไปให้ลูกค้าก๊อปไปทำแล้วเรียงใหม่แล้ววิธีการไม่เหมือนกันแน่นอนแม้กระทั่งรูปแบบไฟล์ครับ ทำไมหลายคนถามมาว่าทำไมของเราแพงกว่าเจ้าอื่น ของเราไม่ใช่เจ้าที่ดีที่สุดครับ แต่เราคือเจ้าแรกครับผม <laughs> แล้วอันเนี้ยเนี่ยเสียง YC ดูความละเอียดครับ อันนี้คือจะไม่ทำให้บี้ให้หดครับ เนี่ยดูความแตกต่างของแต่ละตัวกัน เพราะว่าแซมแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ แต่ว่าถ้าหลายๆคนที่ก๊อปของผมไปก็มันก็จะคล้ายของผม ก็คือจะต่างกันที่ความละเอียดครับทีนี้ ถ้าเป็นของผมหรือของอาจารย์ท่านอื่นที่ทำในยุคบุกเบิกก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวจะต่างกันไปแม้ทั้งเสียงแซกเสียงแอคคอร์เดียนเสียงอะไรก็จะต่างกันไปครับ อันนี้จะเป็นเสียงบาสที่ทำมาใหม่หรือที่ใช้เล่นในลูกค้าหลายคนถาม ว่าที่รถแห่ของผม ใช้เสียงบาสแบบไหน ตอนนี้จะเป็นบาสผสมทรอมโบนอันนี้ซึ่งอัดมาใหม่แล้วก็ อัดมาหลายๆเสียงแล้วเรามาผสมกัน ให้มันเป็นเสียงเดียวแล้วเวลาเล่นเล่นคู่ มันแล้วแต่คนชอบครับตัวนี้ ซึ่งเสียงนี้คงก๊อปกันยากครับเพราะว่าผสมมาเยอะอยู่ผสมไว้หลายเสียงต่างๆก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ครับอันนี้เตรียมไปส่งลูกค้า อันนี้นี่ครับแซมแท้ก็จะมีโลโก้ตัวนี้ครับ Sampling by ต้านามนนท์ครับผม อันนี้ก็คือการันตีว่าแท้แน่นอนของแท้แล้วก็รูปแบบไฟ จะให้ดูรูปแบบไฟ ที่ผมลงไปในเครื่องครับ อันนี้คือความจุ ของเครื่อง128จะเหลือไว้แค่3เมกครับเผื่อลูกค้าอยากทำเพิ่มแล้วก็จะมีไฟ อันนี้ เป็น PCX 2 ตัวครับผม ตัว 1 และตัว 2ทำไมถึงทำเป็น2ตัวก็คือความละเอียดของเสียงครับมันจะได้เยอะ เพราะว่า ลองมาเทียบของท่านอื่นก็คงไม่ทำขนาดนี้ครับผม แล้วก็รูปแบบไฟให้ดูข้างหน้าตัวนี้เป็น EX ครับ ไม่เหมือนของท่านอื่นของท่านอื่นจะเป็น KSC นี่แหละครับรูปแบบการทำมันจะต่างกันไป ทำไมราคามันถึงต่างแล้วก็ความละเอียดครับผม ถ้าสนใจหรือสงสัยอะไรการใช้งาน สอบถามได้ครับ สอบถามคอมเมนต์สอบถาม หรือกดติดตามไว้ จะมีความรู้เกี่ยวกับคีย์บอร์ด ลงไว้ให้ดูเรื่อยๆครับผม อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวมาตอบคำถามกันผ่านช่องทางนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เจอกันคลิปหน้าได้ข่าวว่าจะมี รุ่นใหม่ๆมานำเสนอใช่ไหมคะ
ก็มีรุ่นใหม่ๆครับอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูครับ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย ตัวนี้เป็น
เดี๋ยวเจอกันไวๆนี้สำหรับการรีวิว
คอก อันนี้คือคอก i3 อันนี้ห่อไว้คือไม่ค่อยได้เล่นเลยยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
ฝุ่นเยอะมาก
ห่อกันฝุ่นไว้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวเอามารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาจากบริษัทMusic Concept ส่งมาให้
i3 ราคาสูงไหมคะ
i3 ก็ราคาหมื่นกลางๆ
เหมือนกัน
ตัวใหม่ที่ส่งมาก็จะราคาประมาณเท่ากัน คือเล่นจังหวะได้เดี๋ยวบริษัทส่งมาวันนี้วันที่ 21 พรุ่งนี้วันที่ 22 คงจะถึงเดี๋ยวถ้าได้มาถึงแล้วเดี๋ยวจะรีวิวบางส่วนให้ชมครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ สอบถามกันผ่านคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือสอบถามกันได้ครับผมหรือ add เฟซมาได้ครับผม
Facebook อะไรคะ
Facebook ต้านามนนท์ครับผมผู้จัดการรถแห่ชวมิตรครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคขอบคุณครับ